ก่อนนอนพี่น้องคนละหมกสองหมก อีกตี1แล้ว พากัน เสื้อนงเสื้อในก็บ่ได้ใส่เลยนะคะ นี่ได้ขนมหมกของอัน เพิ่นไม่บอกชื่อเนาะต่างคนต่างตื่นเต้น ขนมหมกจากแฟนคลับบ้านหนองบุนะคะเขาเรียกขนมหมกไม่ใช่ขนมหมกอะไรปะ
สอดไส้
ขนมสอดไส้เด้อนี่ค่ะ มาลูกคนละมุมสองมุมแต่ละคนหมุนออกมาจากที่นอน <laughs> หิวรอบเดึกตี1นะคะ นี่นะคะ ตอนกินวังหัวเว้นบริทายบัดนี้มากันมาเมียนแบบ รอบสุดท้าย ขนมไส่ไส้ของพี่น้องชาวหนองบุเนาะค่ะแฟนคลับเปิดเอามาให้นะคะอีกที่มายืนฝั่งนี้มายืนบังแท้ นี่กินให้ดูว่าอร่อยไหมนี่ แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะ อุตส่าห์หอบมาให้ทั้งลูกหน่อย เป็นไงตี้อร่อยไหมลูก นอนกับพากันปลุกมากินยันกันอย่าลืนยันกันบ่อ้วนทอกันนะ แซ่บนะคะ บีบีกับบ่อิ่มนมหมกเบิดจกหน้าจกหลังจกอันนั้นอันนี้ต่อนะคะ ขอบคุณนะคะด้วยรักใจใจจ้า แฟนคลับ ชาวหนองบุนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ขนมหมก อร่อยมากจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ